อาสาจุฬาภรณ์ เรา ตั้งชื่อภายใต้พระนามของท่านนะครับด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณของท่านที่ ทรงพระอนุญาตและก็ทรงโปรดเกล้าให้วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน์เนี่ยมาดูแลประชาชนนะครับเพื่อสนองพระปณิธานของท่านที่ จะยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ให้ทุกคนมีความเข้มแข็งแล้วก็เรา ต้องการสร้างชุมชนต้นแบบด้านสุขภาพที่มีความยั่งยืนเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะบูรณาการเรื่องของความรู้เรื่องของ การเรียนการสอนแล้วก็งานวิจัยเข้ามาด้วยกันด้วยนะครับเราคิดว่าในปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีมีอะไรที่ทันสมัยแล้วเนี่ยถ้ามีระบบบริการเข้ามาด้วยเนี่ยก็จะทำให้การดูแล ของแต่ละชุมชนเนี่ยดีขึ้นเราเป็นวิทยาลัยแพทย์ดังนั้นเรามีความมั่นใจทางด้านความรู้ทางด้านสุขภาพที่มอบให้ท่านได้ความรู้ที่ผิดๆมีอยู่มากมาย ในปัจจุบันนะครับก็ต้องเลือกเสพความรู้ที่ดีที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เราพัฒนาเครื่องมือคือเราพยายามพัฒนาแอปพลิเคชันอาสาจุฬาภรณ์เนี่ยให้ท่านเก็บข้อมูลของตัวเองให้ท่าน สามารถประเมินความเสี่ยงของตัวเองในโรคต่างๆนะครับแล้วก็ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแล้วก็ในอนาคตก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถ connect ติดต่อ สู่ระบบบริการได้ดังนั้นการบูรณาการเนี่ยมันก็จะอยู่ที่3ส่วนก็คือตัวท่านเองที่เป็นอาสาจุฬาภรณ์อันที่2เป็นในส่วนของเทคโนโลยีที่เรามาร่วมด้วยนะครับแล้วก็ ระบบบริการนะครับเทคโนโลยีเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เรา แอบหวังไว้ก็คือจริงๆมันเป็นผลพลอยได้คือการเรียนการสอนนะครับเราพานักศึกษาเนี่ย มาทำงานกับพวกเราก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนนะครับชาวบ้านจริงๆเป็นยังไง เขาได้เห็นพัฒนาการของชุมชนเขาก็ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมี ผลกระทบมี Impact ต่อชุมชนได้ แล้วก็เติบโตไปพร้อมชุมชนนะครับก็เป็นอีกจุดมุ่งหมายหนึ่งที่เราอยากให้นักศึกษาเราได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปด้วย
ก็กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมโครงการอาสาจุฬาภรณ์ค่ะก็ในวันนี้เราก็จะมีเหมือนแบ่งเป็นหลาย ๆ ฐานค่ะมีทั้งหมด 9 ฐานนะคะก็ในแต่ละฐานก็จะมีเหมือนสอน skill ที่แตกต่างกันไปค่ะอย่างเช่นมีฐานหนึ่งก็จะสอนเกี่ยวกับ การวัดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะโดยการแบบเจาะเลือดเข้าไปอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะมีวัดความดัน Basic Life Support CPR อะไรอย่างนี้ค่ะก็จะได้เรียนรู้แบบหลาย ๆ อย่างในโครงการนี้เลยค่ะ คือจริงๆ ตอนแรกแบบแอบกังวลนิดนึงเพราะว่า ตัวเองก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรทางด้านนี้ด้วยแล้วก็กลัวว่าแบบจะถ่ายทอดแบบ skill อะไรอย่างงี้ให้ทางชุมชนไม่ค่อยดีค่ะแต่ว่าพอเรามาถึงเราก็มาแบบเหมือนเรียนรู้วิธีการทำก่อนแล้วก็เหมือนเตรียมตัวไว้ก่อนค่ะเพื่อที่จะแบบ ถ่ายทอดความรู้ให้ต่อๆกันไปค่ะก็แต่รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะเกียวคิดว่ากิจกรรมนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะเพราะว่าแบบอย่างที่บอกก็คือมันมีหลายๆฐานแล้วก็ได้เรียนรู้ความรู้ไม่เหมือนกันในแต่ละฐานแล้วก็ สามารถนำความรู้อย่างเงี้ยไปใช้ช่วยเหลือคนในครอบครัวหรือว่าช่วยเหลือคนในชุมชนแล้วก็แบบสามารถสอนสืบทอดความรู้นี้ต่อไปเรื่อยๆได้ค่ะแล้วก็เหมือนเกียวก็ได้ข่าวมาว่าวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีเหมือนกิจกรรมช่วงท้ายก็คือเหมือนให้ ทุกๆคนหาของดีในชุมชนของตัวเองมาแล้วก็จะคิดกันต่อว่าสามารถนำของดีเนี้ยไปสืบทอดทำอะไรต่อได้มั่งก็คิดว่าเป็นแบบ ไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะความประทับใจนะคะอย่างแรกก็คือ พอได้เจอแบบ คุณลุงคุณป้าทุกๆคนคุณพี่ทุกๆคนในชุมชนทุกคนดู friendly มากเลยค่ะแล้วก็แบบเป็นกันเองแล้วก็ช่วยเหลือกันแบบตลอดค่ะแล้วก็แบบพูดคุยกันสนุกสนานค่ะก็แบบเป็นชุมชนที่ค่อนข้างอบอุ่นเลยค่ะแล้วก็ประทับใจในเรื่องที่เรามีหลายๆฐานแล้วก็ได้เรียนรู้ skill ที่ไม่เหมือนกันในแต่ละฐานค่ะก็ได้ความรู้เยอะพอสมควรเลยค่ะ
ด้วยความตั้งใจอยากจะทำงานเพื่อชุมชนค่ะ ก็เลยสมัครเข้ามาเป็นอาสาค่ะ เพราะว่าอยากจะดูแลคนในชุมชน อยากจะช่วยเหลือสังคมค่ะ
ลองดูว่าเราก็มาศึกษาไม่ได้เสียหายตรงไหนนะครับ ก็ได้ความรู้ด้วยนะก็แล้วเอาไปใช้จริง ๆ ด้วย
เอาความรู้นะคะไปถ่ายทอดต่อชุมชนทำให้ตัวเองประทับใจนะคะ ที่เข้ามาร่วมอาสานะคะ ของจุฬาภรณ์มากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ คุณหมอนะคะ ทุกท่านเลยมีแต่รอยยิ้มนี่แหละคือตัวเองประทับใจมากๆเลย อยากจะชวนนะคะ รุ่นพี่รุ่น1รุ่น2รุ่น3เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ ถ่ายทอดต่อนะคะ